สวัสดีค่ะ วันนี้จูนจะไปเก็บมะเขือพวงกันนะคะ มะเขือพวงออกเต็มต้นเลยจ้า
มะเขือพวงมีชื่อเรียกหลายอย่างเลย ตามภาษาท้องถิ่นต่างๆค่ะ ถ้าเป็นนครราชสีมาก็จะเรียกว่ามะเขือระคร สงขลาจะเรียกว่ามะแว้งช้าง ภาคเหนือจะเรียกว่ามะแขวงกุลา ภาคอีสานเรียกว่าหมากแข้ง ภาคใต้จะเรียกว่าเขือน้อย เขือพวง เขือเทศ ลูกแหวง เป็นต้นค่ะ มะเขือพวง เป็นพืชที่ทนต่อโรคพืชต่างๆ ได้เป็นอย่างดี การเพาะปลูกจึงไม่จำเป็นต้องใช้ยาฆ่าแมลงค่ะ ดังนั้นเราจึงค่อนข้างมั่นใจได้ว่าการรับประทานมะเขือพวงจะได้ประโยชน์และปลอดสารพิษอย่างแน่นอนจ้า มะเขือพวงมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ในมะเขือพวงมีสารโซลาโซนิน ในมะเขือพวงช่วยต่อต้านโรคมะเร็งได้ มะเขือพวงมีสารโทโวไซ เอ เอช ซึ่งมีฤทธิ์ต้านเชื้อไวรัสเริมชนิดที่หนึ่งในมะเขือพวงมีสารเพคติน ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในผู้ป่วยโรคเบาหวาน สารนี้จะมีหน้าที่ช่วยเคลือบผิวในลำไส้ทำให้อาหารเคลื่อนตัวผ่านลำไส้ได้ช้า จึงช่วยดูดซึมแป้งและน้ำตาลที่ย่อยแล้วได้